ลูกเออไปไปลูกไป เชิญครับระเบียบ ศิลปินระเบียบนี่ท่านนี่ตี ฮะ เอาเร็วนั่ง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 ยืนด้วยก็ได้ ศิลปินระเบียบมา ซ้อนหลังก็ได้ เอาเอาเอามองกล้องมายิ้มไปเนี่ย
กลับเล่นบอ
เรียบร้อยของเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยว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  สื่อมวลชนเยอะ
เปิดวงวันที่สอง คุยวันที่สามตุลา
โอเค ครับขอบคุณครับ อัพอัพย้ายเก้าอี้หน่อยอัพอัพอัพ
ยังไงบ้าง
ย้ายเก้าอี้หน่อยย้ายเก้าอี้หน่อยย้ายเก้าอี้ให้พ่อครูแม่ครูหน่อย ครับต่อไปก็มอบหน้าที่ให้กับทางเวทีอาจารย์นักดนตรีได้เลยนะครับขอบพระคุณครับ
เพราะว่าเดี๋ยวความลับเราจะหลุดนะทุกคน ขออนุญาตลงไลฟ์นะครับทุกคนครับบรรยากาศตอนนี้ก็ เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ ไหว้ครูหมอลำระเบียบวาทศิลป์นะครับก็ เป็นการจบเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นการ
เอ่อเคลียร์บัลลังก์
โชว์แสดงโชว์แขกที่มาที่บ้านนะครับแต่ เราไม่สามารถออกอากาศได้นะครับทุกๆคนครับ การแสดงต่อไปข้างหน้าจะเป็น เพราะว่าเป็นโชว์ใหญ่ที่สุดของระเบียบวาทศิลป์นะครับ
อ่าบัลลังก์ครับบัลลังก์บัลลังก์ตรงไหนแล้ว
ขอขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตาม
ไม่ไม่
รับชม ระเบียบวาทศิลป์นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเราจะจากกันด้วยลากันด้วยบรรยากาศการ ลาของลาเครื่องถวายเครื่องสักการะบูชานะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็จะเตรียมตัว ดูโชว์สุดพิเศษจากระเบียบวาทศิลป์นะครับทุกคน เป็นโชว์ใหม่ล่าสุดโชว์ใหญ่นะครับโชว์ซึ่ง นักดนตรี นักแสดงก็พร้อมแล้วที่จะทำการแสดงโชว์นะครับ สวัสดีทั้งสามร้อยห้าสิบห้าคนด้วยนะครับต้อง ขออนุญาตลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะครับ อยู่กับบอสนกนะครับตอนนี้ฝั่งทางนี้ เดี๋ยวเราจะรอดูอ้าข้างบนเตรียมตัวที่จะโชว์แล้วนะครับ แล้วไว้พบกันนะครับทุกคนครับ อะไรเนาะ โอ้ ขึ้นลามาแล้ว ขึ้นลามาแล้ว ของหวานกรุณาคืนถาดด้วยนะครับ มัดจำไว้ได้นะน่ะถาดน่ะ มัดจำไว้ได้ถาดน่ะ โอเคครับ
อ่ะไปเลยจ้า
นี่เป็นทีมงานเสียงวิหกนะครับน้องอาย
เอซีครับ ฟอนเท่าที่มีนั่นแหละมีกี่คนก็ฟอนเท่านั้นแหละ
สวัสดีค่ะ ออกช่องระเบียบหน่อยนะ
ไปกับแก่ลูกกับแก่นกยุงทั้งคนเด้อนกยุงขนาดห้าเราเด้อนกยุงมาแล้ว
อยู่นี่ดีใจ โอ้ โอ้ไปเปรียบเจ้าของจังไหนเดี๋ยวแหม่เว้ย สวัสดีครับอ่า
นกยุงอยู
เตรียมดูโชว์นะครับทุกคน
่ข้าง เวทีครับทางแรกเด้อ
อ่าแล้วแบตเราก็จะหมดพอดีเลย ขอขอบคุณนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วไว้พบกันใหม่กับไร้หน้านะครับทุกคนครับ
หลังจากจบอีสานโชว์แล้วกันสีว่าพี่น้องฟอนเพิ่มครับ
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
มาพี่น้องฟอนเพิ่มจากโยก
จบแล้วก็